อันนี้คือ
ไร่นาแต่ไม่มีคันนาบนภูเขาบนดอย
ไร่นา ไร่นานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ อันนี้ EP 3 EP 3ต่อจากเมื่อวานนะคะ ที่เราไปห้วยโป่ง นี่จะเป็นทางแยกบ้านมอป่า ไป เราไปไอ้นั่นมา บ้าน ห้วยดินหม้ออำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากเหมือนกันนะคะ แต่ที่นี่เขาทำนากันแบบนี้ มีวัวด้วย
นา
แล้วฝั่งนู้นจะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ
แบบ ไม่มีคันนา
นี่ก็จะเป็นป่าหมดเลยค่ะ
นี่ถ้ายกสูงๆนะครับมันจะอยู่ตัวนี้
มันจะเป็นเหมือนเหวลึกๆ เป็นภูเขาทั้งลูกเลยอะค่ะ เนี่ยเขาทำนากัน แต่นี่เขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว เขาปล่อยวัวใส่แล้ว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
แล้วเดี๋ยว เราจะไปเรื่อยๆ อันนี้
ร้านค้าบนดอย
อันนี้จะเป็นร้านค้านะ ร้านค้าบนดอย มีไฟฟ้าด้วย
อ๋อขอเรื่องน้ำตาลนะ ครับ
สื่อที่มาเลยนะ
ห้อย ตาลเนี่ยครับ กินน้ำนี่เลย
ร้านค้านะคะ
นะ
อันนี้
น้ำ
ตรงนี้จะเป็นไร่ข้าวโพดทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้นี่เขาเกี่ยวไปแล้วนะ เขาเก็บผลผลิตไปหมดแล้วนะ นี่ทางระยะทางลง นี่เขาเก็บข้าวโพดแล้วนะคะ
เรื่องอะไรครับ <laughs>
เขาเริ่มเก็บข้าวโพดแล้วนะคะ เมื่อเช้าเขายังไม่ได้ทำงานเลยที่เรามานะ อันนี้คือเขา เรียบร้อยแล้ว โน่นอันนี้ที่เขาตีข้าว อ๋อมันก็จะเป็นป่า <laughs> ต้นไม้มันสูง ดูทางนะคะ ดู <laughs> ระหว่างที่ไปก็ดูทางไปด้วย นี่ค่ะ ดูหนทาง ถนนก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อากาศเย็นมาก อันนี้ขณะนี้แบบมัน บ่าย 4 โมงละ
ถึงมา
อือฮึ นี่ ผลผลิตทางการเกษตร นี่จะเป็นข้าวโพดเขาต้องแห้งอย่างนี้นะคะ ต้องแห้งก่อนนะถึงจะเก็บได้ ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพดสัตว์
อาหารไก่
ที่เขาเอาไปทำอาหารไก่นี่ค่ะ
อาหารเป็ดอาหารหมู อาหารควาย อาหารวัว ต้องลากเสียงควาย
อันนี้ทางลงก็จะประมาณนี้ โอ้โหหุ่นเด้อจ้ะหุ่นเด้อหุ่น แม่นหมดเลยนะ ทางลง ชุบ อันนี้ <laughs> เลิกบักคัก <laughs> นี่จะเป็นห่วย นี่ อันนี้จะเป็น ข้าวโพดนะคะ
อ๋อคือสั้นครับสั้นเนี่ยเขาจะต้องไปแบบ
เพราะนั้นแหละเขาจะลงไปแบบไหน เด็กมันลงไปบ้างกับปองสักหน่อยวะ
ว่า ใส่ยัดมันลงท้องให้หมด
ข้าวโพดข้าวโพด แม่นเบิดเลยนะ
เอางามเนาะ
โอ้ย วิวสวยนะคะ วิวจะสวยมากเลย วิวสวยแต่ว่าถ้าเวลา ฮ้อนก็คือจังหวะน่ะเด้อฮ้อนคัก เพราะว่าเขาจะเผาอีกเทื่อนึงเด้อนี่
นะก็
เขาเจ้าจะเผา
ควันฝุ่น ควันเต็มฟุ้งหมดนะ
จักหน่อยกับควัน กลบ อันนี้ลงไปแล้วนะคะ บ่นิ่งจักหน่อยไม่นิ่งเด้อ อันนี้คือ เข้ามาเล่น มาหาประสบการณ์อีหลี <laughs> บางทางลงเราจากน้อยๆ ทางลงน้อยๆ อันนี้คือลงอย่างเดียว ทางลงน้อยๆน้อยๆ ทางลงน้อยๆสั้นๆน้อยๆสั้นๆจักหน่อย
รถจนสิตีลังกา
ต้องหายใจเข้าลึกๆเด้อจ้ะผู้ซ้อนผู้ขับ เก่งไปนำกันเบิด ต้องระวังสุดขีดเลยเด้นี่ เบิ่งทางรถจ้ะนี่ เบิ่งรถเด้อทาง นี่คือแบบ เป็นโนนเลยแหละ เนินค่ะ
แย่งไปจังซี่ครับ
เนี่ยค่ะ
จังรถ
มันก็เลิกอยู่แหละเล็กเจ้าบ่ต้องมาเบิ่งนำข่อย
บ่ได้เบิ่งนำเจ้าดอก
เบิ่งดูเด้อ พูดนะ โอ้ย เบิ่งทางบ่เป็นหยัง
พู้น
ก็นั่นล่ะ นี่นะทางเฮาไปเฮาลง
ยังบ่เป็น
พู้นน่ะ พู้นน่ะสิลงไปพู้นเด้อบาดนี้ป้ายเขียวๆพู้น พู้นบาดนี้
มันยังเห็นนะ เออนี่ความสั้นมันก็เหลียวเบิ่ง
แต่ความสั้นมันก็จะ
ยังแค่ยัง
นี่ล่ะ
สั้น กุ้ง
ซุมเขาเจ้ามาหาแนวกินก็หาแนวกินเนาะ
นักเขา โอ้
เนาะ โอ้ย
อืม
โอ้ย
นะครับ
โอ้ยตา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 ยไปทางไหนด้วย <laughs> เบิ่งทางเอารถเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ อืม
งามครับ ของไม่ร้อยได้
โอ้ย ค่ำแล้ว อันนี้ที่เห็นเรียบๆก็ใช่ว่ามันจะดีนะนี่ คุกคักคุกคักเลย มันจะเป็น สวนข้าวโพด <laughs> โอ้ย ตาย <laughs> เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง เกียร์สองเลย รถเนี่ย 250 ซีซีเด้ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง อันนี้คือห้วย เราจะข้ามห้วยนะคะ คนน้ำ นี่ ห้วยน้อย ห้วยน้อย โอ้ย เบิ่งทางรถเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง ทางลง ก็สิมีไรเดอร์ สะพาน <laughs> พู้นน้ำห้วย
ตอนเฮาขึ้นไปรอบแรกเฮาเล่นสไลเดอร์เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง
<laughs> เล่นสไลเดอร์เทื่อหนึ่งนะคะ เข่าหัก
พอเข้ารถหักเลย เล่นสไลเดอร์รถ เอารถเล่นสไลเดอร์ มื่นถนน
<laughs> มื่นถนน ลงไปจะได้ยังต่อยไหลรถ เบรกหน้าติด เบรกคักหลาย น้ำห้วยน้ำไหล ห้วยหลายหลาย มันอาจจะบ่นิ่งเด้อ เพราะว่าทาง
ไปฮอดหมู่บ้านแล้ว ไปเดี๋ยว
อันนี้คลิปแบบ คลิปค่อนข้างจะบ่ได้ตัดต่อ นอกจากแค่พักๆ ไป
ฮอดหมู่บ้านแล้ว
พี่น้องเขาเจ้ามาเอาข้าวโพดกลับบ้านแล้ว เขาเจ้ามาให้ มาไล่ข้าวโพด
ถนน
เบิ่งถนนน่ะ
นี่หมู่บ้าน วังบ้านเขาเจ้ามีน้ำตกวะ
นี่จะเป็นเริ่มเข้า บ้านคนแล้ว
บ้านเขาเจ้านะ
บ้านคนแล้วเนาะ นี่ค่ะ น้องหวย เจ้าอัน อันขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาเราเด้อ
โอ้ ถ้าไปเอาของมันจะลงไปเองมัน
เห็นแล้ว ต้องแบบนี้ เอียงขึ้นมา อันนี้ก็มีดอกบัวตองอะไรกันนี่ <laughs> ดอกบัวตอง
ของหมู่บ้านละ นี่เป็นหมู่บ้านย่อมๆ หมู่บ้านย่อมๆ
อันนี้ของหมู่บ้านเลยนะคะ
เนี่ย
น้ำ
อันนี้เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้าน ข้างหน้าเราเป็นร้านค้า น้ำตก นี่จะเป็นร้านค้า โอ้โห สวยงาม สวยงาม
โอ้ย เบิ่งร้านค้า ข้าจะเบิ่งร้านค้า บ่เบิ่งหนทาง ทางกัน จะทาง
มาเดินทางกันต่อ ข้างบนเป็นฝึก ตัดต่อภาพเนี่ยเนาะ
อันนี้จะเป็น มีที่ลงฮอด้วยนะ มีที่ลงเฮลิคอปเตอร์ นี่ถึงหมู่บ้านแล้ว อันนี้หมู่บ้าน บ้านอะไรวะ วะเบทะนะ ชีวะเบทะ นี่นะคะ บ้าน
อะไร
เบทะ นี่
ไหน
นี่ นี่
หลงทางแล้ว
หลงทาง เด็ก บ้านพีแวเบทะมันจะเป็นแบบ
บ้านหลังนั้นสวยนะน่า
เนี่ยมีบ้านหลังเดียวเนี่ย ที่ ใหญ่แล้วก็
ทีนี้จะขึ้นดอยแล้วนะครับ
มันก็จะไปตรงนู้นนะคะเขาจะข้ามเขานี่ไปเพื่อจะเขาจะกลับบ้านละแต่ว่ามันค่ำแล้วเราต้องใช้เร่ง ทำเวลาจักหน่อย
เร่งอะไรได้ไปได้ซ้ำนี้
ทำเวลาจักหน่อย พอมันเป็น การทำไอ้ คอนหินโอเคแล้ว แต่ จังไหนจังไหนเขาก็ต้องได้กลับนะคะมึง เพราะว่าน้องเก่าถ่ายว่า เข้าไปมา มันเป็นโรงเรียนไหนตชด.แล้วก็จะมีแบบว่า มีไอ้ ที่จอดเฮลิคอปเตอร์
ถ่ายสภาพแล้วเข้าไปพ่อภาคที่หลัง
นะ
ให้เอาสภาพก่อนจะไปภาคเอาที่หลัง
คนกันลงให้กันเข้ากับทุกคน
โอ้โห
โอ้ภาคนี้ก็ต้องไปนอนเลย ติดแกแล้วก็ ตอนนี้เป็นไป โอ้ยเราบอกเขาไข่แล้ว นะคะพี่น้อง เข้าแบบ เขาข้างเขาเลย ทางนี้ แล้วก็ ถ้าพลาดก็คือจังหวะก็เจ็บมาหน่อย ถ้าพลาดคือเขาเจ็บมาหน่อย
ขึ้นมาทหาร
คุณว่าแล้วเขาคุณ เขาขึ้นมาจากคุณแล้วเนี่ย ขึ้นมาจากคุณไม่ได้ขึ้นมาจากหัน ขึ้นมาจากคุณเลย ข้างล่างคุณ
สูงไทยอีหลี เหนือจากระดับน้ำทะเล2,000
2,000 เมตร
กว่าเมตร อากาศเย็นมาก ๆ เลย
เราต้องเลือก <laughs> เราต้องตัดสินใจมันถึงแล้วว่าเราจะไปทางไหน นี่ อันนี้แมคโครเพิ่นกำลังมาเฮ็ดทาง แต่ก็มีมาแมคโครมาเฮ็ดทางแล้วค่ะ เริ่มจะเฮ็ดแล้ว นี่อ๋อ ตรงนี้เขาจะถมไปแล้วนี่เห็นปะโอ้ยถมแล้วถมแล้ว แต่ก็ยังแบบ แต่ก็สูงนะคะ สูงมากเลย
โอ้นั่นน้องจาก
อันนี้เราถ่ายยอด โอ้นั่นแหละเขามาจากโอ้ยอันนี้เรา เขาไปนะ อย่างเดียว